สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนสบายดีพี่น้องฝั่งลาว สวัสดีพี่น้องชาวเรียวทุกท่านนะครับ พ้อกันวันที่ 5 สิงหาคม 2566 ครับพี่น้องมื้อนี้มาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงหาเห็ดพี่น้องก็มาเข้าป่าหาเห็ดแหละครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันมื้อนี้สิหมานบ่ครับไป นะพี่น้องเข้ามากะ ประเดิมเลยครับ ดอกแรกแหกหมานเห็ดถ่าน เห็ดถ่านดอกบานแล้วนี่ครับเห็ดถ่านพี่น้อง เห็ดถ่านดอกงามๆพี่น้อง ไปต่อพี่น้องเห็ดถ่านครับกำลังออกเลยเห็ดถ่านก็ได้ โอ้ เห็ดถ่านกำลังออกพี่น้อง เก็บตัวครับพี่น้องเห็ดถ่าน โอ้นี่ไข่มันพี่น้อง โอ้เห็ดถ่านเกิดแล้วพี่น้องเลย เก็บครับ ไข่มันเนาะ เดี๋ยว เนาะ เห็ดถ่านนะ โอ้ยเห็ดถ่านเกิดตัวนี้ นี่ แม่นบ่นี่บ่แม่น เอา นะเก็บต่อพี่น้องเก็บต่อเก็บต่อเห็ดถ่านพี่น้อง เห็ดถ่านกำลังออกเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย เก็บต่อครับพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ มาเลี่ยมเอา ของเก่านี่แหละพี่น้อง เรื่องมันสิเกิดว่าซั่นเด้อ เมื่อวานมันเกิดหลายแล้ว โอ้ยไข่มันพี่น้องเอ้ยนี่ ไข่มัน เห็นไหมครับ ไข่งาม เก็บตัวพี่น้องหนึ่งดอก หนึ่งดอกครับงามๆเก็บต่อพี่น้องนี่ก็อยากหางแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ว่าเขาเจ้ามาเขี่ยบ้านนี่ ครับมันนะผมบ่เขี่ยเขาเจ้ามาเขี่ยหมดแล้วพี่น้อง ไปต่อพี่น้อง โอ้ มาพี่ เก็บต่อพี่น้องจุ่มเห็ดนาแหละ จุ่มเห็ดหน้าแหละ เก็บตัวพี่น้องไข่มัน เก็บหน้าแหละแล้วมาเก็บเอาเถอะ จะให้เก็บดอกจุ่มกันน้องนางครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ค่ะนี่เอาเก็บเอานั่นจุ่ม ลอยเข้ามาเขี่ยก่อนนี่ไปเบิ่งเห็ดถ่านนั่นนี่ ท่านได้เขี่ยอยู่เห็ดถ่าน
คืองามแท้ป๊าดนี่แม่
ดอกมันพี่น้องโอ้ยดอกงามๆนะพี่น้องเบิ่งไข่มันครับคุณนะ สองสามนี่ครับ แล้วมีดอกบานนี่ครับเดี๋ยวไปเอาดอกบาน โอ้ย กำลังขึ้นเลยอุ่มเนี่ย
ได้แล้วจ้านี่
อุ่มเอามาว่านเขาเจ้ามาเขี่ยก้อนพี่น้อง
เป็นน่ะ โอ้ยไข่มันด้วยจ้านี่
งาม
เฮ็ดนาแลจ้า
เอาเก็บเอาเลย
งามๆ เก็บก่อนนะ คุณนะ
นั่งเก็บเลยครับนี่ไข่หนึ่ง
เก็บมาพี่ไข่หน่อยเก็บมา งามเนาะ
งามพี่น้อง
มีเขาเคลียร์เราอันนี้ก็ได้ป้าด
เอาเก็บกับพี่น้องดอกใหญ่เลยพุ่นนะ
เมื่อวานนี่บ่เห็นดอกพี่
พุ่นนะ
โอ้ยโอ้ดอกบางใหญ่ป้าดโอ้
มาบ่เห็นพี่น้องบ้านนี่
นี่นะ
ถ้าบ่เขามากับเท่าทีมซื้อ ไอ้ อ่ะพี่น้องพุ่นดอกใหญ่เลยพุ่นนะ เอาได้บ่แตกซะเนาะ
ได้ละได้ละ
นั่นละ
โอ้ย
พุ่นนะ
โอ้พี่
ดอกงามๆเลยพี่น้องเลย
เออหมด
เก็บไข่นี่ก่อนเด้อพี่น้องเลย เก็บไข่ก่อน อึบโอ้ยเข้ามาบ้านนี่ก็ เบิ่งบ่ได้เบิ่งดีปานใดพี่น้อง ไข่หนึ่งอัน มันเกิด
ปาดกลางนี่กัน
ขาเลย นี่กำลังออกเลย
พี่ เนาะนี่
เก็บตัวพี่น้องโอ้ยเห็ดตีนต่ำ เห็ดตีนต่ำดอกงามๆเลยพี่น้องเลย ขึ้นบ่พ้นใบใหม่พี่น้องเห็ดตีนต่ำ เก็บตัวครับพี่น้องเห็ดตีนต่ำ ปุ๊บ ปุ๊บโอ้ย ดอกงามๆเลยพี่น้องเลย พี่น้อง มาเขี่ยเห็ดพอเตาใหญ่เนี่ย โอ้มาไข่บ่ เต่าไหม นี่พี่น้องโอ้ยเต่างามขนาดเลย เบิ่งดูมีเลขบ่พี่น้อง ไหนขอจับหน่อยเด้อเต่าเอ้ย ไข่ติ่งให้ยังไงโอ้ยเต่าเผือกพี่น้อง เบิ่งครับมันนะ มาพอเต่าใหญ่เลยพี่น้องโอ้คือบ่มีเลขแน่ บ่ปวดปานลูกหลานแน่ เนาะพี่น้องพุ่นนะ เอาให้เขาอยู่นี่แหละครับพี่น้องไป เลยบ่กวนแล้วเอาอยู่ตรงเก่าเด้อ นะอยู่ตรงเก่า บ่กวนแล้วพี่น้องปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาติโอ้ยพี่น้องเฮ็ดนาแลมันเกิดลามตัวนี้ โอ้ยกินเกลือพี่น้อง เท่าแล้วเอากินตา เฮ้ย เท่าเมื่อพี่น้องเอ้ยมาบ้านบ่ได้ย่างมาเลาะครับพุ่นน่ะ โอ้เฮ็ดนาแลมันเกิดเป็นเบื้องตัวนี้พี่น้อง ย่างเข้ามาบ่ถึงพี่น้องเอ้ยเมื่อวานเนี่ยเบิ้ง ผมจะพาเบิ้งพี่น้องพุ่นเฒ่าเมื่อพี่น้องเห็นบ่ครับเดี๋ยวตะขา บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเกิดลามเลยพุ่นพี่น้อง พาเบิ่งกันนี่ เบิ่งมันเกิดพี่น้อง โอ้ยพุ่น โอ้เสียดายครับพี่น้องเอ้ยเมื่อวานบอกเขามา โอ้เห็ดนาแลเกิดเป็นหมู่เลยพี่น้องเอ้ยพุ่นบ่ทันมันเฒ่าเมิดพี่น้อง เมื่อวานเขามาบ่ถึง พุ่นทั้งพุ่นแม่นเมิดพี่น้อง เฒ่าทิม ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกไหนเอาได้ก็เอาพี่น้อง เอ้ยเฒ่าทิมเมิดโอ้ยเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย เฒ่าเบิด แม่นเมิดพี่น้องเพิ่น เอาไปพุ่น เว้ย ข้างในแห่งดอกไงพี่น้องเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเฒ่าโอ้ยพุ่น เฒ่ากับปังกันพี่น้องเอ้ยบ่ได้ยักดอกพี่น้องเอ้ยพุ่น โอ้ย เอาเก็บต่อได้อยู่ครับพี่น้องนี่ดอกนี่ โอ้ยมันออกเบิ่ง ออกลามมานี่พี่น้องเอ้ยบ่เคยมาเก็บจักเทียตรงนี้ พี่น้องดอกหนึงเขี่ยกระเด็นเลยโอ้ยดอกงามๆซะแม่ เฮ็ดหน้าเหลียเฮ็ดตีนต่ำพุ่น โอ้ย เพียพี่น้องเอ้ยแม่นหมดตัวนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเฒ่าโอ้ย เฒ่าทิ่มซื่อๆพุ่นนะครับดอกใหญ่ๆสิได้บ่ครับพุ่น เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องสิได้บ่นี่ดอกนึงเฒ่าแล้วครับ เฒ่าหมดพี่น้องเอ้ยไป พี่น้องดอกนี้บ่เฒ่าครับมันใหญ่ซื่อ พุ่นน่ะ เฮ็ดนะ หอมเถอะวะ เฮ็ดนาเลยเดี๋ยวเก็บวางไว้กันพี่น้องเก็บต่อ ตัวดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยได้บ่เนาะ เฮ็ดนาแร่ตินี่มือ ดอกใหญ่เลยพี่น้อง เก็บต่อพี่น้องเฮ็ดนาแร่อีกดอกนึง โอ้เสียดายคักบ่ได้เข้ามาพี่น้องเอ้ย มันเป็นเฒ่าหมดแล้ว เฒ่าหมดพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องโอ้ยเฒ่าที่เมิดพุ่นนะครับ แม่นหมดเลยครับนะเบิ่ง เฮ้ย แม่นหมดแล้วพี่น้อง เบิ่งครับมันเฒ่าพุ่นนะ เบิ่งมันเฒ่าพี่น้อง ว่าในเขามาบ่ฮอดพุ่นเฒ่าไปพุ่น โอ้เสียดายครับพี่น้องพูดแม่นหมดเลยพี่น้องเลยพี่น้องมองมาแต่ไกลนึกว่าเห็ดปวกเบิ่งพี่น้องโอ้คือเห็ดปวกคักขนาดเลยพุ่นนะ โอ้นึกว่าแต่เห็ดปวกไหมพี่น้องฟ้าวย่างเข้ามา เป็นหมู่นึงว่าที่ฟุกปฏิมานแล้วพี่น้องเอ้ยบ่แม่นซ้ำเห็ดตายเบีย พี่น้องเบิ่งแหน่อีกหมู่ใหญ่หนึ่งพุ่นพี่น้องพูดน่ะ ยาวไปพุ่นเลยพี่น้องโอ้ยนึกว่าแต่เห็ดปวกพี่น้องบ่แม่นนู่นน่ะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ฟ้าวมูลปลาเข้ามาหนุนหมู่หนึง พุ่นหมู่หนึงอยู่พี่น้องบ่แม่นเห็ดตายเบียพี่น้องเห็ดปวกนะครับ
ใส่เฮ็ดใส่ใส่โอ้เห็นและติ
เห็ดปวกเห็ดปวกพี่น้องอ้ามาเสียมไป
ปวกไง สามดอกเรียงกันเลยงามๆเลย
โอ้ทั้งพุ่นสามดอกพี่น้องอ่ะ
ลำไยคน
เอาเสียมไป
ยังบ่มีคน
โอ้พี่น้องนี่คือพอเป็นหมูใหญ่ๆแน่ ดอกแรกแหกหมานเห็นบ่เราขเจ้าเอาตรงนั้นเห็นบ่
ใส่ห้อยกระเจ้า
มองเธอว่างกระตา
เตี้ย
เอาเก็บดอกแรกพี่น้องเห็ดปวก
คนแต่
ให้เอาเสียมไปเห็นหยังเนาะ โอ้ย ไปเอาอีกสามดอกเดียว อ้าว พี่น้อง นี่ ดอกหนึ่ง โอ้ย เป็นหมู่ใหญ่นะแค่นี้เนาะ ไอ้ดอกสอง ขุดให้มันได้รากนำได้ไหม เออ ไอ้นั่นดอกสามพี่น้อง น่ะ เออ งามๆ ดอกนี้ บ่เป็นหมู่ครับพี่น้อง เอ้ย พี่น้อง อีกกำลังขึ้นเลย เนี่ย รากใหม่ติ
รากใหม่
สองดอกแฝดพี่น้องเอ้ย พุ่น งามพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เห็ดปวก ดอกบักใหญ่เลย พุ่นครับ ดอกบักใหญ่หนึ่งได้อพี่น้องพุ่นนะ คักคักคักพี่น้องคัก เดี๋ยวให้คุณลำไยไปเก็บ เอาครับ เก็บครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ โอ้ย
สะออนเด้อ
มื้อนี้หาเห็ดปวกเถอะ มาหาหน่อไม้พร้อมแล้วพี่น้อง เออ ดอกใหญ่ๆ ครับพี่น้อง เห็ดปวกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง สองดอก โอ้ บ่ได้ฮอดราก ไปหาต่อ น้อง เบิ่งครับ ส้มกุ้ง หมากส้มกุ้ง หรือว่าบักเมานี่แหละครับ บ้านผมเอิ้นส้มกุ้งครับพี่น้อง นี่ ป๊าด ดกครับพี่น้อง เบิ่งครับพุ่นนะ กำลังสุกเลยครับ แหน่ พุ่นนะครับ ดกคักอีหลีครับ
บ่แม่นต้นน้อยๆ เด้อ
ส้มกุ้งครับ บ้านผมเรียก แต่ว่าทางอื่นสิเรียกหมากเมาครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ส้มกุ้งติ
ภาษาไทยผสมกุ้ง
ส้มกุ้งปะ หรือว่าหมากขะเมา ส้มกุ้งอะเนาะภาษาไทย นี่ครับ เปิดดกครับพี่น้อง คักคักคัก เดี๋ยวเก็บเอาบักเมาไปตำกันพี่น้อง
เก็บเอาดีๆ งามๆ ก่อน
เก็บเอาบักเมา
เอาผักโพดมาได้กัน
เก็บเอาบักเมาไปตำกันเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งครับ โอ้ย เก็บบักเมาไปตำกันพี่น้องเอ้ย กินส้มเที่ยงนี่ละพี่น้อง เออ เบิ่งครับ โอ้ ส้มกุ้ง ส้มกุ้งพี่น้อง ส้มกุ้งหรือบักเมานี่ละ บ้านผมเรียกส้มกุ้งครับพี่น้อง หมากส้มกุ้ง โอ้ คักคักพี่น้อง เก็บไปตำมัน ใส่ถุงไปเลย เอา พี่น้อง ส้มกุ้งดกคักอีหลี เนี่ย โอ้ น้องนางเราอยากกินหมากส้มกุ้งว่าซั่น บักเมาไปตำพี่น้อง ก็เลยพามาเก็บ เลยมาเบิ่งเห็ดปวกก็ได้ นี่แหละครับพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดนี่ก็อยู่ใน
จ้า บักเมานี่แหละพี่น้อง
ชาวเลี้ยวถ่ายไป พี่น้อง ดกคัก เก็บต่อพี่น้อง เห็ดแดง
โอ้ย พี่น้อง
เห็ดแดง เห็ดแดง มื้อนี้มาป่าเห็ดแดงพี่น้อง มาเก็บต่อพี่น้อง พุ่นน่ะ
เห็ดแดง โอ้ย นี่ไง
ไหน ไข่มัน
สองอัน
เออ เก็บต่อพี่น้อง เนี่ยเขี่ย
คือใหม่จังใดจังแบบอันนี้เลย
นี่มันก็เหลือตาเขาอยู่หั่นละ เก็บต่อพี่น้อง เห็ดแดงดอกงาม เขาเจ้าเอาไปหมดแล้วล่ะพี่น้อง เขาเจ้ามาหลาย เขาเจ้าออกหมดแล้ว อ้าว จูมมันครับพี่น้อง โอ้ย คุณน่ะ
งาม
งาม
นี่ไง
โอ้ มันเหลือตาเขาเจ้าพี่น้อง คุณลำไยก็ได้แล้ว เออ หาไปเรื่อยๆ เฮา บ่แน่อาจเต็มตา ว่าสิบอกตั๋วเพิ่นไปหาเห็ดอยู่เดิ่นบ้านอยู่พี่น้อง ว่าสิตั๋วเพิ่นไปหาเห็ดอยู่เดิ่นบ้านอยู่พี่น้อง โอ้ย เห็ดบ้านข่อยออกหลาย ว่าจั่งซี้ล่ะ ให้ลาวเอาขาดไปกวาดใบไม้ให้นะพี่น้อง นะพี่น้อง เห็ดถ่านหนึ่งดอก เห็ดถ่านหนึ่งดอก โอ้ย ไผเหยียบ บ่เห็นพี่น้องพุ้นนะ โอ้
มันดำ มันดำเนาะ มันบ่เห็นนะ
ปีเรียบเสียบพี่น้อง มันก็ดำใช่เว้ย เนี่ย เห็ดถ่าน
มันดำเนาะ
น้องเห็ดแดง เก็บเลย นี่ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เขี่ยโดนมัน งามพี่น้อง ต่อพี่น้อง นี่ได้ใช้ขาดคือเพิ่นละ สงสัย ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดแดง เก็บต่อพี่น้อง หนึ่งดอก เอาเห็ดหน้าแหล่ตัวนี้ เอาว่าน เห็ดหน้าแหล่ออกไป เห็ดแดงกำลังขึ้นพี่น้อง เห็นบ่ครับ นะ ไข่เห็ดแดง ไปหาต่อพี่น้อง ต่อพี่น้อง เห็ดแดงงามๆ เบิ่งมีหมู่บ่ เห็ดแดงดอกงามๆ พี่น้องเลย เก็บต่อพี่น้อง เห็ดแดง เจ้ามาเขี่ย พี่น้องเก็บเห็ดแดงดอกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เห็ดแดงดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เก็บต่อพี่น้อง เห็ดปวก นู้นดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่ข้างนอกกัน เดี๋ยวค่อยไปเอาครับ เห็ดมันกันพี่น้อง เอาเห็ดปวกกัน มาเอาทุกมื้อก็เกิดทุกมื้ออยู่พี่น้อง โอ้ย ขาแม่ งามๆ เลยพี่น้อง มานี่ ไม่เห็นเห็ดปวก เข้ามาเห็ดปวกก็ไม่เหลือแล้ว เห็ดปวกออกคือเก่าอยู่ นี่บ่ เก็บต่อพี่น้อง เห็ดปวกอีกดอกหนึ่งครับ ดอกงามเลย จูมมัน ย่างไกลเลยพี่น้อง บ่เห็น หันมายังเห็น อู้ย หัวหลุดเหรอ อันนี้ ว่าแล้วว่าหัวหลุด พี่น้อง ไงเอากันเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งขา เบิ่งขาพี่น้อง งามเลยพี่น้องเอ้ย หมานแล้ว หมานแล้ว นี่คือเก่าล่ะ เห็ดปวกลงเก่าพี่น้อง เก็บต่อพี่น้อง เห็ดปวกหนึ่งดอก กิ้งกือกินขาแล้วได้บ่เนาะ อึ๊บ โอ้ย บ่ได้พี่น้อง กิ้งกือกินขาบ่เป็นหยัง นี่ขามันครับ กิ้งกือกินขา
สิขี้อูอยู่ หนูเมื่อย
สรุปผลงานครับพี่น้อง หมานคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ พุ้นนะ อันนี้เห็ดคก เขาเรียกเห็ดคกนี่ครับ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ เห็ดคก มันจะเป็นดอกคือคกนี่นะครับ เป็นจุ่มขึ้นจังซี่ครับ เห็ดคก ที่ไปมันเฒ่าหมดพี่น้อง หมานคือเก่าครับ คลิปนี้เข้าป่าหาเห็ด เก็บบักเมาพี่น้อง หาเห็ดเก็บบักเมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดกันติดตามเพื่อนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงนี้ครับ สวัสดีครับ